ทีมงานกำลังเดินทางไปต่อพ่อแม่พี่น้อง <laughs> สิบ่ได้บ่ใส่บัดนี้อู้ลำบากแฮงอะดิทีมงานเฮามื้อนี้ <laughs> อู้สาวบัวไปทางนั้นบ่บัดนี้ได้บ่บ่ใส่พ่อแม่พี่น้องทางโหดแฮงอะดิมื้อนี้นะโอ้ครับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวนวลซื่นๆพ่อแม่พี่น้องสาวนวลมามื้อนี้เนาะโพดลำบากเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะฝนตกฝนดินโอ้ยเส้นทางกะเมื่อปลืดตืดตาดเนาะย่างมาก็เกือบบ่ได้พ่อแม่พี่น้องเนาะเกือบพละล้มเพราะว่าเส้นทางเปื้อนเปื้อนพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวนวลก็ได้มาฮอดที่เฮือนพ่อพรที่เรียบร้อยแล้วเนาะทีมงานเฮาก็โคตรลำบากพ่อแม่พี่น้องเนาะจอดรถไว้อยู่พู้นพ่อแม่พี่น้องก็สาวนวลก็ส้นอยู่ข้างเฮือนเพิ่นเนาะว่าช่วงนี้ก็ยังฝนตกแฮงอะดีรอพ่อแม่พี่น้องไปสิบ่รอดพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ลำบากแฮงอะดีจมพงใส่โชกใส่เสื้อใส่แพรพ่อแม่พี่น้องบ่เป็นตาอยู่ตากินตอนนี้ก็ทีมงานเฮาก็ได้อยู่ส้นฝนนำเฮือนพ่อพรเนาะเพิ่นก็เฮือนห้อมพ่อแม่พี่น้องทางเฮาก็บ่ได้อันไปอยู่เทิงเฮือนเพิ่นได้เนาะไปอยู่ในข้างรอบๆเฮือนเพิ่นนี่พ่อแม่พี่น้องนั่นก็สาวบัวบ้านนาพ่อแม่พี่น้อง <laughs> วันนี้ก็พากันดุยน้ำดุยในมาอู้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลำบากแฮงอะดี ตอนนี้ช่วงนี้ก็ยังลมฝนแฮงอยู่บ่ฮู้ว่าทีมงานเฮาก็จะสิไปรอดอ่าหลายหมู่บ้านบ่เนาะพ่อแม่พี่น้องหลังจากนี้ก็ทีมงานเฮาก็สิเดินหน้าไปต่ออยู่ถ้าฝนถ้าหยังเซาตกเนาะสวัสดีชาวบัว
สบายดี ฝนตก
<laughs> สบายดีสบายดี
สบายดี
เออบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
บ่
อ่าเฮือนส่งก็เครื่องของเอามาก็เปียกเบิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นเครื่องอ่าของว่าใช้เพิ่นเนาะแต่เพิ่นก็ยังมาบ่ฮอดพ่อแม่พี่น้องเพิ่นใช้อันถ้าฝนเซาเนาะสาวบัว
โดย
อืมอ้าโทเครื่องเพิ่นมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเละเทะเบิดเพราะว่าแข่งฝนเอามาให้กับครอบครัวเพิ่นเนาะอ้าสบมือไผเนาะนี่นี่สบมือสาวบัวบ่
เป็นมือเพิ่น
โอ้
มันสิหลายบ่
สบายดีบ่แอสบายดี
โอ้ยสบายดี
เป็นจังไดมื้อนี้
หนาวไหมน้องหนาวหนาว
อาการ <laughs> อาการหนักบ่
หนาวเปียก อากาศหนักแฮง
ทีมงานเปียกบ่ทีบพ่อแม่พี่น้อง <laughs> กว่าจะมารอด
มาแบบขาออกไปก็สิเป็นจังไดเนาะทางทางออก
แม่น เส้นทางมันก็ยากลำบากเนาะ
แม่น
เพราะว่าสาวนวลกับฝนตกก็บ่ได้ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งพ่อแม่พี่น้องอ้ายอีหยังเขาก็ใส่ชื่อมาอืมเล็กตะโปะตะปูเนาะ
รถเจ้าไปใช้กันใช้มัน เข้าไปหารถ
ตอนนี้ก็บ่ใช้ก็ยังบ่มาพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ไปหารถฮะ
มีหยัง
จะไปหารถไปแจ้เอาของ
หม้อ
แล้วรถแท้
หม้อจักใบ
เอามาอย่างนั้น
สองใบเนาะ
ฮะ น่าจะไปเอารถ รถแท้
อืม
เอา
เครื่องของบ่ใช้มาให้ก็หลายพ่อแม่พี่น้อง
เออรถหัว ได้แต่เราปากนี่จ้ะ เราควรลูกว่า
เดี๋ยวได้เฮาเดี๋ยวนี้น่ะ
หือ
ถ้าว่าใช้บ่เดี๋ยวนี้
ก็ ถ้าบ่ไซมาบ่ฮู้ว่าบ่ไซเพิ่นยังรอไปซื้อไอ้สังกะสีบ่พ่อพี่น้องเนาะ
อ่าสิก็พากระจาดแม่นบ่
แม่นแต่ว่าประตูพรเราก็ไปอ่ายืมรถอีแต๊กอยู่พ่อพี่น้องเนาะ
อืม อืมโดยโดย
ยืมละล้าก็บ่ได้เด้อพ่อพี่น้องต้องได้จ้างเพิ่น
แม่น มื้อนี้ช่วงนี้จักเวลาจักโมงแล้ว
น่าจะบ่ายเอ้ยบ่สิบสองโมงก็น่าจะบ่ายโมงพ่อพี่น้องเนาะ
แล้วเราสิไปไสต่อบัด
ก็สิลงเมืองชลต่อพ่อพี่น้องเนาะไปเมืองชลบุรี
สิไปสิไปได้อยู่บ่บัด
มันก็ได้อยู่เฮามีชุดกันฝนเนาะบ่เป็นหยังสบายหายห่วง
<laughs> โอ้ ก็ยังรอท่าแต่ว่าไสเพิ่น
บ่ใช่
ซื้อผ้ากระจาดสังสีเนาะบ่เอเนาะ
โดย
ทีมงานเราก็สิได้นั่งท่าอยู่นี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
น่าถามไม่ได้บอกเลย
โดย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  สาวบัวก็ปลดออกนะแม่หมวกกันน็อกหั่นน่ะ โอ้ย เพื่อนเพิ่นก็หอมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่
มาแล้วมีไม่ต่อเลย
อืมโดยโดย
มีไหม
บ่ได้เหยียบไปเหยียบมานี่ก้นเลยบ่แห้ง
โอ้ยอีอีจุต่อเช้านี่
ททางเจ้าบ่ได้บ่ได้ไปใช่บ่
ฮะ
บ่ได้ไปลำไห้ลำนาบ่
พ่อมีคนจ้าเลย
โอ
มึง้มียัง
เพิ่นแล้วแหละบ่
แล่ไปแล้ว
เออ
มียัง
อยู่เฮือนเนาะบัดนี้
อืมอยู่
อืม อันนั้นบ่ลูกสาวค่ะ
เพราะไอ้น้ำไปโจมเห็ดนาดิ
<laughs> บ่แม่นเพิ่นถามว่าลูกสาวบ่ว่า
นี่นี่
แม่น
เออ
เอาหน้ามาเบิ่งดูค่ะ
ไม่ยาก
จ๊ะจ๊ะเอ๋
บ่เคยเห็น
ได้แล้วบ่ปีปลาย
ได้แล้ว
เออ
นี่เราจะป้าเจ้าดิ เอาเอาไม่ชะลงนี่ให้งะงะงะ
<laughs>
ย่าน
เออยาก
ตกบ้อง
เออ
อาแล้วอาแล้วสิมาให้ให้กันพังบ่บัดนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เวผล
อืม
นี่แหละเนี่ย
ผัวผัวเจ้าไปทางใดซะเดี๋ยวนี้
เราเป่าหลบเขา
ไปเอารถ
อืม
พี่น้องบ่
จ้าใช่ไหมเขาอ่ะใช่แล้วใช่แล้ว
โอ้ทางทางสีนี่เอามามุงใส่น้อนี่
มีอย่าง มุน หน้าเขาเรียวนะมึง
ทางสีจั่งใด
เออ
โอ้ก็พากระจาดบ่
เออ
บ่ได้มาเฮ็ดเรือนจ้ะบ่
แต่ได้ต่อออกแล้วนี่ แต่ควร รับ
ต่อออกอีกบ่
เราคนทางนะ
โอ้ต่อออกเฮ็ดเรือนครัว
อืมแล้วแล้วแล้วเห็นแล้วต่อออกกูเลย
โอ้ โดยโดยโดย
มีไหมอีเลยทำไม
เอาไม้แถวป่านี่ได้เพิ่นบ่ให้ตัดบ่
โอ้ยเขาหาได้จริงจังว่าไม่เขามาตัดได้จริงจังว่าได้
โอ้ขอขอซื้อแล้วเพิ่นบ่ได้บ่
เขาหา บอกมาได้ มันมาจบอืม
เพิ่นบ่ให้ตัดเลยเออ
แล้วตัดโหคือคือเขาเรียกคือ
มีมีแต่ขออยู่ดินเพิ่นซื่อๆเนาะ
เออ พอได้มีดินเห็นได้ มึงไม่ได้อยู่จะอยู่แค่แต่นี้ไม่รู้ อยู่อยู่อยู่ที่เราแบบตั้งแต่จะจอดแล้วเนาะ อยู่ล่า
อืม ให้ยังล่ะนะฮะ มีขนมต้มให้น้องเนาะ
อย่า
ฝนตกลำบากพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออพาทานเนี่ย
แม่นทางก็ทางยากลำบากโพด
อืม
ลำบากแฮง
อืม
เป็นโศกเป็นหยังเนาะช่วงนั้นยามฝนเนี่ยมันเป็นน้ำทางน้ำหยังลงเนาะ
อืม อืม อืม
ป้าย่างมาก็ไกลหนึ่งสาบัวมันก็บ่รอบจุด
อืม
ย่างเดินหิ้วของนำเลี้ยงบ่ทะลุนำทางเครื่องของบ่ใช้ก็ นำบ่ใช้ก็ยังหลายบ่หลายเครื่อง จึงยังอิหยังกระสอบหนึ่งแล้วก็จังอีก
เนี่ยอยู่กูยากจังเลยคนอย่างเนี่ยโอ๊ยตายแล้วกู
สบายดีพ่อสบายดีโดยมาที่ไสน้อนี่น่ะ
มาแต่ยืมรถเขา
โอ้ได้บ่ล่ะ
เขายังไปสอนยังบ่พอ
เขาสอบฟ้านะเขามา
สอนปลาโอ
เออ้
มีแต่
เป็นรถพี่น้องบ่
โอ้
บ่
แก่ซอย
โอ
รถใก้ล้เคียงกันนี่แหละ นี่ก็จะคนบ้านนา
โอ้โดยโดยโดย
เขามาเคยมาเล่นนำกันยืม
มันหลี
อืม
เบิ่งจะเขาจะให้หรือบ่
ดีหน่อยนี่
โดย
นี่ดีหลบตาได้
ยังบ่ได้ต่อปากกับเพิ่นบ่
ยัง
โอ
เขายังไปหากิน
้
เราไปให้กินแล้วมา
เพิ่นสิให้อยู่บ่ล่ะ
ให้แล้ว
จังเลย
ถ้าบ่นั่นก็เอาเป็นมื้อใหม่ก็ได้ติ
ได้อยู่
เนาะ มันแดดก่อนเนาะ
โดย
อย่าเพิ่นลำบากเพิ่นสิแก่เป็นหยังหั้นน่ะ
โดย
อ่าทางว่าแอโทรหาบ่ใส่ดู แล้วเพิ่น พิจารณาแบบใดฝนตกมันยากเนาะ
มันก็ทางยากจัง โดย
อืม พ่อก็บ่ได้ร้อนปานใดติ
บ่ได้หามาได้
ยามใดก็ได้เนาะ
ยังเฮ็ดทางตรงยังบ่แล้ว
เจ้าหั่นบ่
จ้า
โอ้โดยโดยโดย
เหรอ เจ็บไหม
โอ้แป้นก็ยังบ่ได้ปูเบิดนี่เนาะ
จ้า
เออ
เจ็บเลยมา
ลูกบ่โลมว่าซะยังสิได้ก็ปูทางนี้ก่อนใครอยู่นี่ ทางเที่ยวเที่ยวไปเที่ยวมา
เวลามันฮ้อนมันนอนเย็นทางนี้
ทางนี้บัดอันเป็นไม้อันนั้นเนาะบ่แม่นไม้เรียบมันเป็นไม้อัน อันนะปีกไม้เพิ่นที่เศษเนาะปีกไม้ที่เศษที่เพิ่นผ่าทิ้งพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็จะไปหาเก็บอยู่ป่าอยู่ดงเนาะมาใส่
เจ็บมาแล้วมันบ่
โดยโดยโดย คือว่ามื้อนี้มันก็พายุเข้าบ่พุ่นเนาะ ตกเบิดมื้อ จนค่ำ แม่นๆ
มีบอลนั่งมีบอลอยู่
ๆโดยโดยโดย พ่อบ่ไปเปลี่ยนเสื้อบ่
อ้าวมาเปลี่ยนระยะ
เปลี่ยน <laughs> ยันว่ามันนั่นเนาะเยตุนเยโต
บ่
อืม
เสียเพิ่นมาให้มื้อนั้นก็ จงไว้ไป เมืองปานาคุณบ่
อืม โดย
นึง
ไปไปเมืองไปนาเนาะ
อ้าว
เห็นมันใหม่แล้วเสียหลายบ่ <laughs> นุ่งแล้วนะเนาะล่ะเอ้า
นุ่งแล้วก็ มันบ่มี
บักหล่ามันเป็นหยังก็คือตาแดงๆบ่ล่ะ
แสดง
เป็นตาแดง โอ
คนเที่ยว้นั่นแหละเขามาเล่น
เห็นบ่ อืม
จากคนบ้านนา
บ่ได้ติดโควิดบ่ล่ะ
อ๋อมีปฏิกา
โอ้โดยโดยโดย
เนี่ยมันโทรหาว่า อยู่ก็เออ
ก็โอเคเนาะพ่อเนาะมีแต่รอให้เว้าไส้เพิ่นมามอบสิ่งมอบของให้เนาะ
จ้า
ตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่ครึ่งทาง
เนาะ อยู่บ้านหมดแล้ว
<laughs> แม่น
พบกับเพิ่นก็นี่เพิ่นว่าพบแล้ว
พบแล้วบ่ โอ้เจ้าย่างมาแม่นบ่
ย่างมาเดินทาง้
โอ โดยโดยโดยเก่งพ้นมาเลย
เพิ่นว่าโอ้ยไม่ได้ฝนตกอยู่เนาะว่าพอไปบ่ได้แล้ว
อืมโดยโดย
หาอยู่บนรถไถเขาได้บ่
วันนี้ก็บ่ยังบ่พ้อเจ้าของรถไถเนาะ
ยังบ่พอเขาก็ยังไปหากิน
แต่เขามาเขา เขาเขา
ปกติยืมเพิ่นได้อยู่บ่
ได้อยู่นี่นี่ลูกป้านี่นะให้ที่พักให้ได้อยู่ที่
มานี่แหละ
โอ
มันใส่เขา
้ โดยโดย
ได้อยู่นะไปยีให้ที่พักให้นะเป็นนะแต่คนเดียวนั่นยาก
อืมเพิ่นไปให้ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ไปให้
อืม
นะ
ได้ก็บ่ได้ไปแล้วทางพุ่นไปทางพุ่น
โค้งไปพุ่นบ่มันมีเส้นทางขึ้นไปได้บ่
จ้า ได้
โอ้
ทางตรงนี้มันเปื้อนไปบ่ได้
โดยโดยโดย
เดี๋ยวบที่พักให้ก็ได้
โดยโดย
กำลังจะตาม
ไปสิตำบักหุ่งบัด ปัดโธ่
เจ้าของ
เจ้าของเพิ่นบ่กินตำบักหุ่งบ่โอ้
เอาเพิ่นนะ
ยังบ่ได้กินข้าวเที่ยงบ่นี่น่ะ
เออเรื่อง
นอน
โอ้
วันนี้กำลังจะตำหงพอดีพอโทร
โอ้กำลังสิตำบักหุ่ง
ย่างมือเลย
ย่างเมื่อลัดพุ่นบ่คือว่าเจ้ามาแต่เวียก
นะครับเป็น
ย่างเมื่อพอดี
โอ้เจ้าย่างเมื่อ
จ้ะ
โอ้บ่ได้เห็นบ่าวชายได้กลับมา
กลับมาเพิ่นบอกว่าไปยากนะทางนี้พอ
โอ้ โดยโดย อืม โดยย่างเมื่อกี้นี่ก็เกือบล้มเลย ทางมันเมือกแห้งอันนี้รอ
แม่นละ อีต้มอีต้มลูกก็ปานนั้น
เนาะ แม่นสิฮ้องบัดขากลับอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้ยพลักเจ้าพลักเจ้าทางนี้เป็นดะ
โดยโดยแม่น
ทางไปเพฉัน
อืมโดยโดยโดย ก็โอเคเนาะพ่อเนาะ
เนาะ
ทางเราก็จะได้ขอตัวกลับก่อนเนาะ
เนาะสบายดี
ถ้าแต่ว่าทรายมามอบสิ่งมอบของให้ชุมเจ้าเนาะ
จ้ะ
โดยสบายดีสบายดีสบายดีเด้อสาว
สบายดี
โดยโดยสบายดีน้องล่ะ
สบายดีพ่อแม่
<laughs> โดยโดยโอเค ผู้เป็นพี่น้องสาวเราก็ออกมาแต่จากบ้านพ่อเฒ่าพรแล้วเนาะ ก็มื้อนี้ก็ฝนตกแห้งแห้งผู้เป็นพี่น้องเนาะ ก็สู่ฝนไปฮอดเพื่อนพ่อพรผู้เป็นพี่น้องจนฮอดเนาะก็เป็นทางผู้ใหญ่ใจดีทางบ่าวไส้เพิ่นผู้เป็นพี่น้องก็ได้เข้าไปช่วยครอบครัวเพิ่นเนาะผู้เป็นพี่น้องเนาะทีมงานเฮาก็มาครบเบิดมื้อนี้เนาะ เส้นเถาะเส้นทางก็คือว่าหั่นล่ะเปื้อนเมือกหลายหลายผู้เป็นพี่น้องเนาะ ก็โอเคเพื่อนพี่น้องเนาะสาวนวลก็สิเดินทางไปต่อที่เมืองชนเนาะพ่อแม่พี่น้องเก้งเกาะพุ่นล่ะเนาะ จะได้เดินทางไปต่อเนาะให้ทุกๆคนก็ติดตามคลิปสาวนวลต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคมื้อนี้ก็สาวนวลก็สิได้ ขอตัวกลับก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะ ไว้พ้อสาวนวลคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดี